สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำดิสสิบแปดบวกนะครับสำหรับคนที่ต้องการดูหรือว่าไม่มีดิสดูหรือว่าดิสที่เราซื้อมาซื้อ วี พี มาไม่อัปเดตคลิปนะครับผมผมก็จะมีดิสดีๆมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า ดิส Clubhouse สิบแปดบวกนะครับดิสนี้แอดมินเขาอัปเดตคลิปตลอดเวลานะครับ แล้วก็อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดหมวดหมู่ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะ เพราะว่าถ้าเปิดหมวดหมู่ดิสมันอาจจะอ่า YouTube มันอาจจะบินได้ อันนี้ก็จะมีห้องพูดคุย วี ไอ พี แล้วก็ Request แนวที่ชอบนะครับ แล้วก็จะเป็นหมวดหมู่สำหรับเอ่อดูคลิปโดยเฉพาะเลยนะครับ มีเป็นแนวๆเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับแยกแล้วก็มีตัวอย่าง วี ไอ พี ใครที่อยากชมก็สามารถเข้ามาชมได้ในลิงก์ Discord ที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้คือราคายศ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อ วี ไอ พี Auto ได้เลยทั้งเติมเงินเติมเงินด้วยอั่งเปาแล้วก็ธนาคารนะครับ รองรับ สอง รูปแบบนะครับผม แต่อันนี้อันนี้มันอาจจะยังไม่ทำงานนะครับอ่าแล้วก็พอเราเติมธนาคารนะครับ เราให้กดวางสลิปตรงนี้ได้เลย อย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อ วี ไอ พี หรือว่าต้องการดูคลิปฟรีๆนะครับ จาก Discord House สิบแปด บวกนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ